ก็สวัสดีนะครับทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับคลิปนี้นะครับทางร้านเรานะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวาย 501 รุ่นเดียว และเป็นงานกระดุมล้วนเป็นงานนอกล้วนไม่มีงานซิปนะฮะที่ร้านเราขายนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของร้านผมนะฮะผมจะขายแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับเป็นรุ่น 501 ล้วนเป็นงานกระดุมล้วนรับประกันแท้ทุกตัวมาดูกางเกงยีนลีวาย 501 ตัวนี้นะครับเป็นงานประเทศอียิปต์นะครับ รหัส 52 นะฮะ รหัส 52 ป้ายประเก็น W34 L34 เช่นกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะวัดจริงนะครับ วัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8 เป็นงานอียิปต์ราคา 1,550 บาทตรงไซส์ท่านใดนะฮะถ้าตรงไซส์ท่านใดติดต่อสอบถามข้อมูลขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 เดี๋ยวผมให้ดูสีด้านหลังไปด้วยนะฮะ 0961519525 นะฮะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะสี blue กลางสี blue กลางๆไปหาเข้มนะฮะตัวนี้ สภาพสีเต็มเสมอนะฮะสภาพสีเสมอตัวนะฮะทั้งตัวนะฮะตัวนี้อันนี้ก็เป็นสีด้านหลังเช่นกันนะฮะ ให้ดูกันชัดๆนะครับรีวิวแบบละเอียดนะฮะทุกตัวนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเป็นงานกระดุมนะฮะ กางเกงที่ร้านเราขายเป็นงานกระดุมล้วนนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีด้านหน้านะ เนี่ยนะสีสภาพสีด้านหน้านะฮะเสมอตัวนะฮะ เข้มเสมอตัวทั้งตัวนะครับ สีด้านหน้า ลายตะเข็บกำลังขึ้นสวยเลยนะฮะตัวนี้ ลายตะเข็บกำลังขึ้นสวย สวยๆเลยนะครับ ยูโรไม่ได้ไปเรียนพิเศษเหรอลูก เหรอ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูป้ายด้านในกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวให้ดูป้ายด้านในกันป้ายกระเป๋าในนะฮะฉลอง100 ปีเช่นเคยนะครับส่วนใหญ่ที่ร้านเราจะได้กางเกงมาขายเนี่ยเป็นกางเกงเป็นงานนอกหมดนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นฉลอง100 ปีเกือบทั้งหมดทุกตัวนะฮะที่ได้มานะครับ ป้ายเลสแบทนะฮะป้ายเลสแบทจะสกรีนสองข้างสองขอบข้างนี้นะฮะ จะสกรีนสองขอบข้างนี้นะครับเป็น silver lining อยู่นะฮะใช้กล้องส่องพระส่องดูจะเห็น L Co นะครับหรือ Levi Stock Co นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูป้ายแคร์กันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูป้ายแคร์นะ ป้ายแคร์บรรทัดบนสุดนะฮะ Made in Egypt นะฮะตัวนี้เป็นงานอียิปต์นะฮะ ส่วนใบที่2ใบยาวๆนี่ก็เก็บดูแลรักษาและใบที่3ก็บอกเลขรหัสผ้าแล้วก็ เลขรหัสผ้าแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ เป็นรหัสสถานที่ผลิตเลขรหัสสถานที่ผลิตต้องตรงกับเลขกระดุมนะฮะแล้วก็จะบอกขนาดไซส์ W34 L34 ซึ่งจะตรงกันกับป้ายประเก็นนี้นะฮะ ที่ป้ายแคร์และป้ายประเก็นต้องตรงกันนะครับ ทางเพจเราขายเฉพาะยีนลีวาย 501 ล้วนเป็นงานกระดุมล้วนนะครับรับประกันแท้ทุกตัวนะฮะราคาแค่ 1,550 บาทนะครับตัวนี้ สวยสภาพดีนะครับ คงที่นะฮะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็งานปลายขานะครับมาดูงานปลายขานะครับ นะครับ อันนี้เป็นงานปลายขานะครับให้ดูแบบละเอียดนะฮะ ทุกตัวนะครับ ที่ร้านเราให้ดูแบบละเอียดรีวิวให้ดูแบบละเอียดทุกตัวนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ